ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนวัดปรังกาสีเป็นโรงเรียนขยายโอกาส บริหารงานโดยนางพัชราดีล่า ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนวัดปรังกาสี นายธงชัยบุญธรรม รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปรังกาสี ตลอดจนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 44 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ขอนำเสนอแบบนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนวัดปรังกาสีได้ดำเนินการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติดังนี้ 1. มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนามั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน เช่น กิจกรรมณเสาธง กิจกรรมวันสำคัญของชาติ โครงงานคุณธรรม กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ผู้เรียนรู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม ปฏิบัติตนดำเนินชีวิตตามหลักคุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการได้แก่ ขยัน ประหยัด มีวินัย สุภาพ สะอาด มีน้ำใจ มีจิตสาธารณะ และบำเพ็ญประโยชน์ที่เกิดประโยชน์ต่อตนเองสังคม และสิ่งแวดล้อม ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดและอบายมุข ช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง เช่น กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านสิ่งเสพติด กิจกรรม Gen Z กิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 โครงงานคุณธรรม 3. การมีงานทำ มีอาชีพ ผู้เรียนได้ฝึกทักษะอาชีพภายในโรงเรียน มีองค์ความรู้เพื่อประกอบอาชีพในอนาคตได้ เช่น การแปรรูปอาหาร ขนมไทย กิจกรรม EDF พัฒนาทักษะอาชีพ กิจกรรมตลาดนัดพอเพียง 4. เป็นพลเมืองดี ผู้เรียนเคารพและปฏิบัติตามกฎวัฒนธรรม จารีตประเพณี มีจิตอาสา มีความเอื้ออาทรต่อผู้อื่น การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนมีการศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการในการพัฒนา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยการนิเทศ กำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนของครู อย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง ครูผู้สอนจัดทำสื่อการสอนที่หลากหลาย จัดบรรยากาศชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นระบบ โดยจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน อย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง และคุณครูประจำชั้นออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% เพื่อให้ได้พูดคุยกับผู้ปกครอง ทราบถึงความเป็นอยู่และสภาพปัญหาของนักเรียน ผลการดำเนินงานการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการปีการศึกษา 2567 ผลการทดสอบ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้านการอ่านออกเสียงคิดเป็นร้อยละ 96.45 ด้านการอ่านรู้เรื่องคิดเป็นร้อยละ 89.06 รวมค่าเฉลี่ยทั้งสองด้านคิดเป็นร้อยละ 92.75 ผลการทดสอบ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ด้านภาษาไทยคิดเป็นร้อยละ 57.46 ด้านคณิตศาสตร์คิดเป็นร้อยละ 64.51 รวมค่าเฉลี่ยทั้งสองด้านคิดเป็นร้อยละ 60.99 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาภาษาไทยคิดเป็นร้อยละ 46.71 วิชาคณิตศาสตร์คิดเป็นร้อยละ 23.23 วิชาวิทยาศาสตร์คิดเป็นร้อยละ 39.40 วิชาภาษาอังกฤษคิดเป็นร้อยละ 23.58 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิชาภาษาไทยคิดเป็นร้อยละ 44.84 วิชาคณิตศาสตร์คิดเป็นร้อยละ 21.34 วิชาวิทยาศาสตร์คิดเป็นร้อยละ 33.37 วิชาภาษาอังกฤษคิดเป็นร้อยละ 26.65 งานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนวัดปรางกสีได้ดำเนินการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาประกาศมาตรฐานการศึกษาและเป้าหมายความสำเร็จตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยโรงเรียนวัดปรางกสีได้บริหารการจัดการศึกษาโดยใช้ PKS 3L Model หลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนวัดปรางกสีดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นแบบแผนหรือแนวทาง หรือข้อกำหนดการจัดการที่จะพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ เป็นส่วนกำหนดทิศทางการจัดการศึกษาให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษานำไปปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพทางการศึกษาตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาที่หลักสูตรกำหนดไว้ อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น โรงเรียนวัดปรังกาสีมีการประกาศนโยบายประจำปีการศึกษา 2568 เป็นปีปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ให้ครูและผู้ปกครองทราบ และมีส่วนร่วมในการดำเนินการแก้ไขปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ซึ่งได้วิเคราะห์สภาพปัญหาสาเหตุ เพื่อเป็นข้อมูลนักเรียนที่มีปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้นเป็นรายบุคคล ครูผู้สอนวางแผนและพัฒนาซ่อมเสริมให้กับผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม โดยประสานความร่วมมือระหว่างครูภาษาไทยและครูสาระอื่น ดำเนินกิจกรรมเขียนตามคำบอก กิจกรรมภาษาวันละคำ กิจกรรมห้องสมุด และยังมีการจัดทำแผนพัฒนาการขับเคลื่อนงาน ตามนโยบายคิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น เป็นการนำข้อมูลของผู้เรียนมาวิเคราะห์ เพื่อวางแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการวัดและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมทุกองค์ความรู้ โดยดำเนินกิจกรรมยอดนักคิดพิชิตรางวัล ให้นักเรียนได้ฝึกคิดเลขเร็วในทุกๆชั่วโมง ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที และกิจกรรมคิดเลขคล่องท่องสูตรคูณ ที่ให้นักเรียนได้ฝึกท่องสูตรคูณในช่วงเวลาว่าง กลไกการดูแลในสถานศึกษา โรงเรียนวัดปรังกาสีมีการดำเนินความปลอดภัยของสถานศึกษาในด้านต่างๆ ดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีทักษะชีวิตที่จะดูแลตนเองอย่างปลอดภัย ท่ามกลางสภาพแวดล้อมทางสังคม อุบัติเหตุและอุบัติภัย โดยดูแลสถานที่ ซ่อมแซมอุปกรณ์ให้พร้อมใช้อยู่เสมอ ทักษะอาชีพ โรงเรียนวัดปรังกาสีมีการฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียนที่หลากหลาย โดยมีแหล่งการเรียนรู้ดังนี้ แปลงเกษตร ห้องเรียนทักษะอาชีพ โรงเพาะเห็ด โดยจัดทำโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพและการมีงานทำ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ด้านวิชาชีพ ให้นักเรียนเห็นคุณค่าของการประกอบอาชีพ เช่น ชุมนุมเบเกอรี่ ชุมนุมดอกไม้ประดิษฐ์ เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime สถานศึกษามีการประกาศนโยบายการนำเทคโนโลยีดิจิทัลไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยมีแกนนำในการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล มีแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำปฏิทินการนิเทศกำกับติดตาม และแนวทางในการส่งเสริมให้ครูผู้สอนนำสื่อดิจิทัลไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนในทุกระดับชั้น โรงเรียนวัดปรังกาสีได้ดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และจุดเน้นของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนในยุคปัจจุบัน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนในทุกมิติ ตั้งแต่การลดภาระครู นักเรียน และผู้ปกครอง การจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและทันสมัย การส่งเสริมทักษะอาชีพที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ การจัดการโครงงานต่างๆที่ช่วยแก้ปัญหาทุพโภชนาการ รวมถึงการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนยังส่งเสริมการพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้ในกระบวนการเรียนรู้ และกระบวนการช่วยเหลือนักเรียนที่หลุดจากระบบการศึกษาอย่างมีรูปธรรม การดำเนินงานดังกล่าว สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สามารถเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ พร้อมเผชิญหน้าต่อความท้าทายในอนาคตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน